สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ มีไม้นะคะ จะเอาไม้ไปทำอะไร นะคะ ก็วันนี้น้องบัวพองนะคะ นัดน้องหอมพองไปกินหมูกระทะนะคะ กับน้องทิพย์นะคะ ก็เลยจะเอาไม้ที่ไปลองครั้งแรกนะคะ คือจะไปลองกินหมูกระทะกันดีว่ามันจะซู่ซ่าขนาดไหนนะคะ ไมค์ที่น้องทิพย์เพิ่งจะเอาไปลองครั้งแรกนะคะ ยังใช้ไม่เป็นนะคะ แต่ก็ พอใช้ได้อยู่ พอเห็นเขาใช้อยู่นะคะ ก็เลยจะไปลองครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน แล้วก็ ไป เขาเรียกอะไร ไปดู เรากินหมูกระทะแล้วก็ น้ำลายไหลด้วยกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปลองไมค์แล้วก็ซูซ่าขนาดไหนนะคะ ก็ไปกินหมูกระทะ แล้วก็พาน้องหอมพองไป ออกทริปเปิดหูเปิดตาบ้างเนาะ เพราะว่าแกก็ไม่ค่อยแบบ ออกสู่หาสังคมมากเท่าไหร่นะคะ อย่างที่พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ ก็เลยจะพาน้องไปหานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปหายูทูบเบอร์กันหลายๆที่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้าหอมพอง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหน
<laughs> เราจะไปที่บ้านน้องวัวฟองนะคะ ไม่ใช่น้องวัวฟองไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแหละคือน้องวัวฟองเกิดวันที่13น้องวัวฟองเกิด14ไง
อ๋อ <laughs> 12 14เป็นไล่
ไล่เดียวกันเลย
ไล่เรียวกันเลยเหรอ
เขามันเมื่อกี้ไม่ใช่ตอนนั้นคือคุยกันเนาะว่าบอกว่าแล้วแต่น้องเลยคือเขาบอกว่าอะไรแล้วแต่น้องอ่ะเราเป็นรุ่นเดียวกันไม่ใช่เหรอเอาแล้วเกิดวันที่เท่าไหร่เขาบอกว่าน้องวัวฟองบอกว่าเกิดวันที่13เดือน12
อันนี้เกิด14
14เดือน12ไง
เป็น <laughs> วัวฟองเขาเป็นน้องแค่หนึ่งวันเองเนาะ
เป็นพี่ล่ะ
น้องดิ
เป็นพี่ดิเขาเกิดก่อนดิ
เป็นพี่เป็นพี่ <laughs> เป็นพี่หนึ่งวันเองเนาะโอ้ยไม่ใช่ว่าเป็น
<laughs>
เป็นพี่เป็นนี่กันนะเป็นรุ่นเดียวคราวเดียวกันเลยนะคะ
เลย
<laughs> โอเคโอเคจ้ะไป
โอเคเรามาถึงที่บ้านน้องโวฟองเอ้ย จะเรียกยังไงดี
<laughs> เรียกตามชื่อ
เมเซียวเมเซียว
เรียกตามชื่อช่องดีกว่าเนาะเรียกน้อง
น้องโวฟองเรามาถึงที่บ้านน้องโวฟองแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาทำอะไรเลี้ยงเรา
จ้ะ ไปค่ะ
<laughs> ไปจ้ะ
ไม่ใช่เลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงนัดกัน
ไม่นัดกัน
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเนาะ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรเลี้ยงนะ
วันนี้เหรอ ก็มี หมูกระทะ
หมูกระทะเลยนะคะ
ใช่ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ปาร์ตี้เลยวันนี้ <laughs> สามคนก็ปาร์ตี้ได้
เป็นไหม
เป็นไหม
ลำโมง
เออ
มาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็น้องโมฟองทำหมูกระทะเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะที่น้องทิพย์บอกว่าน้องทิพย์เอาไม้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินสู้ๆซ่าๆกันนะคะ น่าจะอร่อยดี ไปดูเราสาวเขาทำกันนะคะ
อันนี้สามรส น้ำจิ้มสามรสเลย
น้ำจิ้มสามรสเลยเหรอ
ใช่
ใส่รสเดียวก็ได้มั้ง
รสเดียวก็ได้
ยังทำอยู่
รสเดียวเนี่ยจะมีรสเค็มอย่างเดียวนะ
รสเค็มอย่างเดียว นี่ อันนี้เป็นตากล้องของน้องโบฟองนะคะ ไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยนะคะ นี่ก็
ไหนอะ
อะไรค่ะ ตอนนี้ทำน้ำจิ้มอยู่นะคะ มาเลยค่ะ แฮมแฮม มาฟังเสียงกัน นี่ก็
<laughs>
ไม่ ก็ต้องฟังเสียงก่อนว่าเสียงมันเป็นยังไง สู้ๆซ่าๆไหมคะ อุ้ย มันแตกด้วยนะ
แม่ มีไมค์นี่โซเลยนะ
โอ้ย ไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ไหว มีไมค์นี่ เขาเรียกว่าชัวร์ ชัวร์ ชัวร์ไมค์ก่อน ได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้ะ ได้ยินจ้ะ
กุบกับกับ อีปอมากินกับเขาเลยปอ
เอาค่ะ ก็ต้องลอง แม่
สู้ๆซ่าๆ
แม่แคบ
สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย โอ้ย ไม่ถือ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอไมค์ยาวๆหน่อย เอาไมค์ยาว
เอาวางทางไว้
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเรา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเรา มันจะเป็นคุบๆคลับๆไหม สัมภาษณ์อะไร
ไม่ มันจะเหมือนที่เขาอันเนี้ย เขากินอันผักอันที่เยอะๆอะ
ASMR
เออ นั่นแหละ
เขาจะแบบ
เออ
แล้วก็เทน้ำก็กอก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  นี่เราก็ทำแบบนี้ไง ก็จะได้ยินเสียงแบบซู่ๆซ่าๆหน่อยไง มันจะน่าอร่อยไงเนี่ย
เหรอ เหรอ
ก็ใช่
จ้า จ้า มาเลยบอกกินต้มกัน ปอกิน อีเขียวว่าอีปอกินเหมือน
อีปอยยัง
บอกกันถัง
โอ้อันนั้นเตรียมขับกองเด้อ
กินเนี่ย
เอาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์ว่า
เอามันเอาไปเกินร้อยไงเราอะสัมภาษณ์หน่อย วันนี้มาเลี้ยงหมูกระทะเรา วันนี้มาเลี้ยงหมูกระทะเราเพื่ออะไรคะ
เพื่อว่า <laughs> อยากแบบอยากเจอกันแบบเนี้ย วันก่อนน้องหอมพองก็ไม่ไปเนาะก็แบบอยากไปที่บ้านน้องหอมพองแต่ที่บ้านไม่
ใช่
ยังไงทำงานไม่สะดวกนะคะ ก็เลย นัดว่าจะไปกินข้างนอก ก็พอดีตอนนี้ก็แบบ ช่วงโควิด <laughs> ไม่ใช่มันไปไกลเลยรู้ <laughs> จะเก็บเสียงไว้ <laughs> ค่ะ ก็จะออกไปข้างนอกก็กลัวแบบเขาปิดอยู่แล้วตอนเนี้ยกินยากแบบเนี้ยก็เลยทำหมูกระทะกินที่บ้านดีไหม
ได้ค่ะ แล้วน้องหอมพองล่ะได้มาบ้านอันนี้ครั้งที่สองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครั้งที่หนึ่งก็แล้ว <laughs> ก็ อันโหล
มันก็เหมือนนักข่าวไง โอ้
เอามาเลยจินจำกัน
เอาอะไรมาเลย
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอน้องบัวฟองเนาะ เพราะว่าวันนั้นก็คือไม่ว่างเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปนะ
จ้า
ดีใจ ดีใจ
ครั้งที่สองนะคะ คือเราก็เขาเรียกว่าเมเสี่ยวกันเนาะ
ใช่ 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 มีเสี่ยวกันนะ เกิดเป็นปานกันก็จะ
อันนี้เป็นพี่ 1 วันนะคะ สองคนนี้ นี่เป็นพี่ 1 วัน
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็เราสามคนนี่เกิดเดือนธันวาเหมือนกันทั้งสามคนเลยนะคะ เพราะว่าน้องทิพย์ก็เกิดเดือนธันวา บัวพองก็ธันวา นี่ก็ธันวานะคะ อีกนิดเดียวธันวาก็จะเป็นวันเกิดเราแล้วนะคะ
เพิ่มความอ้วน
เพิ่มความอ้วนกัน กินเลยค่ะเนาะ
กิน
กินนะ
กินได้ กินได้
มันจะแตกจุ๊บๆจับๆหน่อย
เค็ม
เราจะให้
แม่ อันไม่เงือก อร่อย
เอาน้องหอมพองกินก่อน น้องหอมพอง กินแบบจุ๊บๆจับๆหน่อย
จับๆยังไง
เอาก่อน เอาก่อนไว้ เดี๋ยว
กินแบบยั่วๆ
กินแบบยั่วๆ กินแบบยั่วๆหน่อย หมูกระทะ ถ้าใครเข้าในวงการหมูกระทะแล้วก็คือออกยากนะคะ
เอาอันพริกนั่นวะ
พริกอยู่ตรงนู้นนะ เอามาแต่มือ อ๋อ มา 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 เอาเลยค่ะ
อะไรใครที่ผสม
อย่าหยุด อย่าหยุด
นี่ไง แต่ว่าตกสักจอดแล้วนะ
อ่ะ สัมผัสเสียง ใกล้ๆหน่อย
ไม่ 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 เขินไง เขินไง ไหนก็ได้ ตอนแรกกิน
เราจะจ้างจริงๆกะ
จน
เฮ้อ
มากิน
โครบ มันจะได้ยินเสียงไหม มาเป่านี่ทำไม
เอาจน
เคี้ยวไม่ออกเคี้ยวไม่ออก
เคี้ยวไม่ออกอะ อันนี้ไม่กินผักก็เลยไม่ได้ยินเสียงผักขบๆขับๆนะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะกินให้พี่ๆได้ ยั่วๆหน่อยนะคะ น้ำลายยั่วๆน้ำลายแตกนะคะ อันนี้เขาไม่ใส่ข้างในไม่ใส่อะไรแล้วหรอ ใช่ไหมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเกลือน้ำปลาเลยไม่ใส่เลยนะ ยังไม่ได้ใส่
สามแค่หรอใส่หรอ
เราใส่เลยนะ ใส่เลยเนาะ ซ่าๆหน่อยนะคะ
ต้องควรให้เข้ากันอย่างสัก กินตัวหมูรู้น่าจะ
อร่อยอ่ะ
ไม่เค็มให้มันรู้ไปอย่างเงี้ย
นี่ หอม
อร่อยอยู่วะ
แล้วก็ผัก โอ้ยจะเอา หน้าขาวจั๊วะ น้ำจิ้ม ฮะ
เป็นมันเต้นๆอย่างเงี้ย นี่ของมีวะมันจะถึงมันมาไขมันตั้งน่ะก็มันติดไง นี่นะไม่เห็น
นี่
กินหมูกระทะด้วยกันนะคะ
จะกินแบบ ASMR ทางไทยเขาเห็นกันทำแบบนี้เยอะแยะนะคะ ถ้ามีไมค์นะคะ กินแบบยั่วๆ
ครอบครอบ ใส่เสียงจ้องกรอบกรอบเป็นค่ะ
แกมีไมค์
อร่อย น้ำจิ้มนี่แซ่บนะ เอาน้ำจิ้มหวานมาหน่อย น้ำจิ้มหวาน โอ้ยโอ้ย ไม่แม่กินหมู
มาแน่อ๋อแม่
ใครกินข้าวแกง
ที่เนี่ยคนกินเรื่องเหรอ สองกอที่เนี่ย
ฮะ
มีสองกอเนี่ย
ยังก็แม่วางก็
คนมากินเนื้อจีนี่มีสองกอ
มีสองกอแก้วะ
ก็ใช่สองกอนี่เก่งอ่ะ
คืออันบัวฟองห้องปลามา แต่เนาะจะสารนำเปล่า
เจ๊เป็นตึงได้รู้ จำขับขับที่คิดว่ามัน ไปกับวะ อ๋อ กดที่ตาไหนตาไหน โอ้ขอบคุณเลย พี่เตรียมจับ
เจอ
ยังก็มันมีไม้ไหนให้ผักตั้งวันไหนจินผักตั้งวันเนอ
ก็เห็นกรุบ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 
ใครกุบกุบกุบตู้จินอันปลาหมึกอ่ะ
เพิ่งมาใหม่เหรอ ไมค์อะ
มานานแล้ว เราใช้ไม่เป็นไง <laughs> มันต่อสายไม่เป็นไง
อ๋อ
คือมันแยกกันมานะ สายที่ต่อไว้แล้วก็สายที่เสียบไว้เนี่ยมันแยกกันมา เราไม่รู้ว่าอันตัวนี้มันจะมีตัวแบบตัวเสียบแบบหัวม้วนๆเหมือน อันนี้ อันโกโปรมันมีหัวม้วนนะ หาตัวเสียบมัน เสียบตั้งไหน ตั้งไหน ตีเตี้ยนี่ก็มาแหละ มาตัว อ๋อ เฮาหัวตั้งวันนี่มันไรแน่ เฮาเปิดคลิปแล้วนี่
สมหน้า
ไม่รู้ ลองฟังก่อน ลองฟังดูก่อน ลองฟังดูก่อน ได้ไหมเนี่ย
เอาเลย หนึ่ง สอง สาม
เอาใหม่ เอาใหม่
ตายแล้ว ตายแล้ว
การสัมภาษณ์กันตั้งวันนี่ ต่อเถอะ ถ้ากบอันยังก็ โกโปรนี่นะ อันนี้ เฮาคิดว่ามันจำๆ แน่ สารอิมไหลมือ เตะๆ มันกว้างๆ ก็ไม่รู้เนาะ
มีโทรศัพท์อยู่ไกลออกไกลเด้อ
มีโทรศัพท์แกอยู่ไกลก็ออกไกลเด้อ
มันขยาวเออ
มันเอาซื้อกล่องมันซื้อหรอ โอ้ย มีติดด้วย
อยู่ไกลเสียงมัน
อู้กะซื้ออันตี้กะเต่าก็เหมือนน่ะ
เว้งอะ
นักเว้งก่อนนะ
ว่าอะไรกับเว้ง
อ๋อ ซื้อมาไว้มื้อว่าง ยั่วๆ ค่ะ หมูกระทะ
น้ำลายไหล
ภูเขายาวแล้วไหน
ၶဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းၼႃႇၵႃႈ။
นี่ทำไมหมูว่าหันก็มีแต่เนื้ออยู่นะเนี่ย เอามาเนี่ย หรือว่ามันซ่อนอยู่ข้างใน
มันซ่อนอยู่ข้างใน
มันซ่อนอยู่ข้างใน มีแต่มันอะ
เขาค่อยกิน တီႈမီးတႄႉ တီႈမီးဢၼ်ပီႈၼွင်ႉမႃးယဵၼ်းၼႆႉ ဢၼ်မႄႈထုၵ်ႇၵၢႆၵၼ်ၼႆႉ။
เลย อร่อย
อร่อย
เขาจะกินหน่อยว่ามันดิ้นใหม่อ่ะ พริกปลอมใช่ไหม
ถ้าใส่นั่นดิ้นไหม
นี่ไม่เผ็ดๆ ก็เหมือน
มันหอมนี่อร่อยอะ
ႁိူၼ်းဢူးၼႆႉ ယူႇတၢင်းလႂ်ဢႃႈ။
တၢင်းၼႂ်းၼႆႉၼႃႇ။
ဢေႃႈ ၸမ်ၵၼ်ၼႆႉတူၺ်းၼေႃႈ။
ตอนนี้เราให้สดนี่ไง เลย
<laughs> ၵူၼ်းမီးမႆႈၼႆႉ ၸူဝ်ႈမႆႈၼွႆႉ။ ႁိူဝ်ႈမႆႈၼွႆႉ တူၵ်းဢႃႈ။ ႁိူဝ်ႈမႆႈၼွႆႉ။
น้ำมันเลย เอามาเลย
เราจะกินน้ำแล้วนะ
มาลูก
อึก อึก อึก
เอาเลย เผ็ดก็กินน้ำก็
สุดยอด นี่ มันต้องกินหมู
มันมี
กับผัก
มันมีเวียนจ้า
မီးႁူးဝဵၼ်းယူႇ တႄႇဝႃႈမၼ်းဝဵၼ်းလၢႆလႄႈ မၼ်းၸၢင်ႈဝဵၼ်းတူဝ်ၵႄႈ <laughs> ႁူးဝဵၼ်းၼွႆႉ။
อันนั้นมันจ้อยไหลไกลอยู่นะ บ่คือมัน
ဢေႃႈ
ႁူးဝဵၼ်းၼေႃႈ။
ပေႃးၵႆၵႆယူႇ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်မိူၼ်ၶွင်လဵၼ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ယႃႇ เอาอีกคำหนึ่งนะคะ ยั่วๆ คลิปนี้จะเป็นคลิปกินนะคะ คลิปกินยั่วๆ พี่ๆ แฟนคลับทุกคน ၸွႆႈမႃးတႄႉ ဢၼ်ပီႈၼၢင်းၸဝ်ႈမႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉသိမူတ်းၵႃႈ ဝၢႆႇၾၢႆႇဢႃႈ ၸႂ်ႉတီႈႁိူၼ်းၵႃႈ။
သၢဝ်ႁိူၼ်းၼႆႉ ဝၼ်း။
ဢေႃႈ သၢဝ်ႁိူၼ်းၵေႃႈ ထိုဝ်ဝႃႈၼမ်ယူႇဢႃႈ။
လႄႈၵေႃႈ ၸွႆႈမႃးၸွမ်းတီႈ
လႄႈဝၼ်းပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၸွႆႈမႃးတီႈလဵဝ်။
ၸႂ်ႈ ၶႂ်ႈတီႈလႂ်ၵေႃႈ ၵွင်ႈ။
อูเตปองไว้ถึงเอากัน
โอ้โหอู้ก็เก็บรายชื่อแสะไม่ใช่รายไหน
อ๋อ
ปองไปเปิ้น
อ๋อกับปองที่เปิ้นแน่เปิ้นก็มาเนี่ย
เปิ้นก็มาแล้วก็
คือมันจำๆในแกโลเนาะแล้วก็กะเต่าก็เปิ้นมาถึงน้ำแล้วเนาะ
ก็มันเน็ตมันช้า
ก็อยากจะ <coughs> พออยากจะเพิ่มไขมันไงก็ต้องซื้อมันมากินเยอะๆอย่า
ไหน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 
<laughs> มันมีเยอะแล้ว อยากจะเอามาใส่ อยากจะเอามาใส่
เอามาดิเอา
<laughs> เอาไปใส่เลย เอาไปใส่ให้มันเต็มไปเลย
อยากอ้วนแต่มันไม่อ้วนไง
อยากอ้วนเนาะ
อยากอ้วนกับเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย กินเลย
กินสด
กินสดๆน่าจะอ้วนอยู่นะ
ๆน่าจะไปโรงพยาบาลนะ
<laughs> ไม่อ้วนน่าจะโรงพยาบาลมากกว่าเนี่ยนะ
ใช่
อยากจะแบ่งอันอย่างก็
แต่มัน
โปรตีนของร่างกายให้คนนี้คนนี้คนนี้ได้ก็แบ่งไปเลย
ไม่เอาแล้ว
อันนี้ผอม อันนี้ก็ผอม
อ้วนสิ
อ้วนที่ไหน โอ้อย่างเธออ้วนนี่ฉันจะเป็นหมูแล้วเหรอ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน กินผักกรุบกริบกรุบกริบอีกนะคะ
เอามาใกล้ๆเลย นั่นแหละเหมือนจะร้องเพลงเนี่ยร้องเพลงนี้
เสียงเพี้ยนนะถ้าร้องเพลงนี้
เพลงนี้เหรอ
กินแบบยั่วแบบเงียบๆ คำนี้ลืมเป่า <laughs>
ลืมเป่า ร้อน
ร้อน
หอมพองกินผักให้แบบกรุบกริบกรุบกริบหน่อย กินผักหน่อยมันจะได้ยินเสียงยังไงจะคล้ายกับพี่ทิพย์ไหมพี่ทิพย์กินแบบกรุบกริบกรุบกริบแต่น้องกินแบบได้ยินเสียงไหมเหมือนพี่ไหมแบบนี้ไง
ไม่เหมือนมั้งเคี้ยวยังอันฟันยังไม่เหมือนกันเลย นี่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 อันนี้คือกะหล่ำปีนะจ๊ะ
กะหล่ำปีเออแกชอบอยู่กะหล่ำปี เข้ากัน
เคี้ยวไม่ลง
เคี้ยวไม่ลง เอา นี่ได้ยินเสียงอยู่
เหรอ
ไม่ ไกลๆ ได้ยินเสียงอยู่ แต่ในไมค์น่าจะได้ยินเสียงมากกว่า กรุบกริบกรุบกริบนะคะ ถ้ากินผักจะได้ยินเสียง แต่ถ้ากินหมูนี่ไม่นะ ไม่ได้ยิน
ร้อน ก็ถามใครฉันเนี่ยก็มาหันบอดด้วย
สุดยอด โอเค มา ค่ะ ก็วันนี้เราก็ได้กินหมูกระทะ ASMR ไปแล้วนะคะ <laughs> ก็อร่อยไม่อร่อย เสียงไม่สู้ไม่ซ่าก็เดี๋ยวไปฟังกันนะคะ <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเนาะ ก็ขอบคุณนะน้องบัวฟองวันนี้ที่มาเลี้ยงหมูกระทะน้องทิพย์กับหอมพองนะคะ เราก็ได้มากินอิ่มท้องเลยวันนี้ก็เลยแบบว่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ กับน้องๆ เนาะ ก็ยินดีที่แบบได้เป็น YouTube ด้วยกัน ได้มาเจอกันแบบนี้นะคะ ได้เป็นมิตรภาพอันดีด้วยกันเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ก็ ใครจะฝากช่องก็ฝากเลย
น้องของเชียงตุงนะคะ ฝากด้วยนะคะ พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ หอมพองละ <laughs> หอมพองนี่
ไม่ฝากก็
ไม่ฝากก็รู้จักแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่จากช่องน้องทิพย์ออกไปนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ สามคนนะคะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะคลิปใหม่ๆ ที่จะแจ้งเตือนพี่ๆ ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ